นอุยอะ
เออ
เออ
ให้เร็ว
อาราโอยนี่อาราโอยนี่
ra ôi ra ôi
ลูกตาดวน
nó ta đuôn ừ ừ
อืม
หนึ่งเอาเรียบสอง
หก
สี่
เจ็ด
เจ็ดแปด
แปด เก้าสิบ
เก้าสิบ
สี่
นะมันระบอลมาไปเด้อ
นี่โอ้ยบองเรือบเต็กบัตร
เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เอ้ยสิบสามเป็นใบน่ะก็เต็เลย
เต็กเลย
เออ
ไม่
เออ
เม่นบ่เรือบมือมาแม่
เริ่มมือมา
หนึ่ง
เปิ้นใบหรือ
สอง สามสี่ห้าอีบัตรนะนี่อ่ะมาไว้อ่ะอืมหนึ่งสองสามสี่ห้านี่
เรือบมือ
หนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ ห้า หก
อืม
เจ็ด
อืมนี่แบ่งหาทรัพย์กัน
แปด เก้า
โอ้ยเรดเ
สิบ
เออน่าจะเจริญนะ
มาเปื่อน
น่ะคนมาเปื้อนเราเอง
อืม อืม
เปื้อนมันเปื้อนใบ
สามบัตร
บัตร
นี่
ฮะไม่แก้บัตร
บัตรตัวน้าแม่เรือบตุเฮ้ย
ประมาณต้องมัดประมาณ
ลูกปูไอปลา
บูน
บูนเปื้อน
เออบุญหมดพี่นา
บูนโอ้ยบูนบูนบูนเปื้อน
คนรบ
หรือเปื้อนบูน
ดอลปูนตี
ปี
ใบ
ขาดบลาไม่เรือบบานบลาตอนแรกไม่บานเรือบเอง
บ้านบูน
บานบูนขาดบลา
เรียบโคกจ้ะ
ตีขาดดาบอ
เรับกอบอ
เรือบคอได้เนาะจ้ะมัดอ้อยเพิ่มจ้ะมัดอ้อยเพิ่ม
แทมอ้อยบอก
แถมอ้อย
โอ้เนาะ
อ้อยกรุบบูนเอ้าแถมอ้อยหนามั้ยมือ ประมาณเฮ้ยหนูเปื่อนใบเฮ้ย
คลิก
เปื่อน
เอา
อันนี้มันเปื้อน
เอาเอาแถมไว้ตีนี่
แถมอ้อยติด
แถม
รับมามักรบอ่ะกี่เทมได้นะเอ้ยลูกปูไอ้ปลา
สอง
รูดสิบตุจีเจียเนอะ
สี่ห้า
เออ
หก เจ็ด แปดเก้าสิบ
อืมนะ
เปียเปื่อน
ดีกัน
บัตรติดอย่างนั้นก็ตาบัตรเด็ดมัดใจต้องมารวย <laughs> ก็ใจติงตะนำมารวย แต่มันอ้อยวิ่งเฮ้ยอ้อยวิ่งจ้ะเพิ่ม
สาม
ถ้าน้องมันอ้อยก็สนอ
สี่ ห้า
รู้มันว่าใจสุดท้ายแม่นเราปล่อยวิ่ง
หก เจ็ด
นี่ติด
เจ็ดแปดโอ้ยโกนอารมณ์ปีรวย
เออ
อ๋อ
เก้าสิบพอเจีย
ปะเจีย
ประมาณนั้น
ดิ่งบ่
เขาเก็บตุจีเจียดอะท่องรูดซิป
นี่ห้าสิบ
อืม
ในเจตังติงเละก็ได้วันปีรวย
บ้าง
ขอทำทุนหน่อยวะ